ยอดเมฆ ก็มาดิครับฟู่ ภูเขาหินขนาดมหึมา บาเรียวิญญาณ ฮ่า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  เป็นยังไงเล่า พลังของเจ้าน่ะ มันไม่มีความหมายกับข้าเลยสักนิด ข้าคือผู้ใช้วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี ในหมู่บ้านนี้ข้าจะยึดครองมาให้หมด <laughs> แก เป็นบ้าไปแล้วหรือยังไงฮะ โอม ดิน ไม่สิ ไม่เอาดีกว่า งั้นเอาเป็นหนามหิน เป็นยังไงล่ะ เจอหนามหินเข้าไป เจ็บเจ็บคันคันนะครับน้อง โอ้ย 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 ไม่ไหวแล้ว พลังเวทหมดแล้ว พลังเวทไม่เหลือแล้ว ฮ่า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  เป็นยังไงล่ะ เด็กอย่างเจ้าน่ะ พลังเวทแค่นิดเดียว พลังข้าน่ะ คือผู้ใหญ่ เอ้ย ก็จริงอะนะ ที่ข้าเป็นเด็ก แต่ตราบใดที่ข้ายังมีลมหายใจ เจ้าก็ไม่สามารถเข้ามาในหมู่บ้านของข้าได้อีกต่อ พูดมาก เอาไปเลย วิญญาณ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นยังไง เจอวิญญาณดูดไง
ลูกบอลไฟ
ใคร ใครเป็นคนยิงมา
ข้าเอง ข้าคือผู้ใช้ไฟ ข้ามาช่วยแล้วหนูน้อย ขอโทษทีที่ไม่ได้มาด้วย เฮ้ย ลอยได้ยังไงอะ ใคร ใครทำหนู ใครทำหนู บอกมา บอกมา เดี๋ยวน้าจะฆ่ามัน
ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ขอ
ไม่ เจ้าสินะ ที่เป็นคนทำร้ายเด็กคนนี้ เฮ้ย บังอาจมากเลยนะ มีแค่ฉันเท่านั้นที่ทำได้
เอ้า นึกว่ารักกัน
อ๋อ ใช่ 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 ลืมตัว ลืมตัว ใช่ ใช่ รัก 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 รักจริง รักจริง จริงๆ นะ ไม่โกหกเลย ให้คนดูเป็นพยานได้
โอ้ย หยุดได้แล้ว พวกเจ้าน่ะ ถึงแม้ข้าจะมีความสามารถวิญญาณ แต่ก็ไม่ได้มีแค่นี้นะ
ไม่ต้องพูด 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 ข้างซ้าย ลูกไฟ ข้างขวา ลูกไฟ รวมกัน ก็จะกลายเป็น โคตรลูกไฟ ไฟเออร์
เฮ้ย หลบแบบดิจิตอล
ได้ หลบได้ก็ไปหลบลูกหนึ่ง
อ่าฮ่า ไม่โดน
เฮ้ย หลบได้ไง นี่มันโคตรลูกไฟเลยนะ ก็แบบ อันนี้คือเลเวล 5 เองนะ โอ้ย หลบได้นักใช่ไหม ได้ เปลวเพลิงแห่งกาลอวสาน ข้าขอถวายชีวิตให้กับท่าน ข้าขอยืมพลังแห่งการแผดเผา กลางอาณาเขต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยทำไมรู้สึกหมดแรง หมดอาลัยตายอยากขนาดนี้ นี่มันเปลวเพลิงแห่งกาลอวสานแน่ๆเลย
ข้าขอโทษนะ เจ้าเด็กน้อย ถึงแม้ข้าจะไม่เคยรักเจ้าก็ตาม แต่ครั้งนี้แหละ ถึงแม้จะต้องเสียชีวิตก็ช่างมัน เพราะหมู่บ้านนี้ ตายแล้ว
ตายแล้วฟื้นใช่ไหม
เฮ้อ ไม่ใช่ ตายแล้วตายเลย
โอ้ย เพื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้ อยากพูดเฉยๆ เดี๋ยวก็ฟื้นเองแหละ อีก 5 ปีข้างหน้ามั้ง เดี๋ยวก็ฟื้นเอง ไม่ต้องอะไรขนาดนั้น โอเคนะ Ready go
เฮ้ย นั่นมันอะไรน่ะ
ข้างหลังของข้าคือวิญญาณแห่งการแผดเผาและสูญสลาย ถึงแม้มันจะต้องแลกกับชีวิตของข้าและพลังชีวิตทั้งหมดก็ตาม แต่มันก็คุ้มที่จะฆ่าแก แกบังอาจมากนะ ที่มาบุกหมู่บ้านที่ข้ารักขนาดนี้ แกรู้สึกไหมล่ะ ว่าความเจ็บปวดมันเป็นยังไง
อ๋อ มันคือวิญญาณใช่ไหม
ทำไมเสียงมันแปลกๆเนี่ย ใช่ มันคือวิญญาณ
<laughs> แกไม่รู้ละสิ พลังของข้าน่ะ สามารถควบคุมวิญญาณได้ทุกธาตุยังไงล่ะ ถึงแม้จะกลายเป็นอะไรก็ตาม แต่ขอแค่มีชื่อว่าวิญญาณข้าก็แค่คุ้ม
เฮ้อ อะไรนะ
สเปเชียล ตรึง
โอ๊ย ทำไมรู้สึกเหมือนโดนโซ่ตรึง นี่มันพลังอะไรกันเนี่ย
ถ้าข้าอยู่บนพื้นนานถึง 1 ชั่วโมงหรือ 5 ชั่วโมง ข้าจะสามารถใช้ skill ที่เรียกว่า magic ได้ยังไงล่ะ ถึงแม้มันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวก็ตาม แล้วก็ต้องรออีกเป็นเดือนเป็นปี แต่ก็มันก็คุ้มที่จะขโมยวิญญาณยังไงล่ะ
นี่สินะ ความลับ
ความลับความลับอะไรกัน มันไม่ใช่ความลับอยู่แล้ว ถ้าเกิดเจ้าเป็นผู้ใช้เวทหรือเป็นพ่อมดเจ้าก็ควรจะรู้สิ
เป็นอย่างที่แว่นพูดจริงๆ เจ้านี่สามารถใช้พลังที่เป็นวิญญาณได้จริงๆด้วย โอ้ย ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าในหมู่บ้านเรามีคนอันตรายขนาดนี้ อันตราย อันตรายนะนี่ อันตราย อันตรายนี่ อ้อ
เสียงของเจ้าเป็นอย่างเนี้ย
อย่ามายุ่งกับเสียงของข้า เจ้าจะต้อง โอ้ย รู้สึกไม่ไหวแล้ว เหมือนจะเป็นลมเลยอะ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ก็แค่เนี้ย จบ เอ้ย ง่ายจริงๆ หมู่บ้านแห่งนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าโคตรง่ายเลย
ลูกเตะรัตติกาล
อะเมื่อกี้เสียงไง เฮ้ย ขาวใครวะเนี่ย
บังอาจมากที่ทำร้ายข้าฮะ
ข้าจัดการเจ้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ถึงแม้ข้าจะหนีหรือจัดการหรืออะไรก็ช่างเถอะ แต่ตราบใดที่เจ้ายังจะมาบุกรุกที่บ้านหมู่บ้านนี้อีก ข้าก็จะล้างบางให้หมดเลย ถึง skill จะโหดจะแรงจะตายขนาดไหน ข้าก็จะฟื้นขึ้นมาเพื่อฆ่าเจ้า
แหมพูดหล่อมากครับผม โอ้โหลูกเตะมา
อยากโดนอีกใช่ไหม
ว้าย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 ใจเย็นๆแน่จริงก็เข้ามาสิ
อ้าวท้าทายท้าทายได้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  ultimate อันนี้แน่จับเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปล่อยข้าปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ปล่อยข้า
ไม่มีทาง เจ้าบังอาจทำร้ายเพื่อนพ้องของข้า เจ้าก็จะตั้งตายไปตามกัน
แต่พวกเขายังไม่ตาย
เอ้ยผมยังไม่ตาย พูดซะน่ากลัวเลยอ่ะ
โอเคก็แล้วไป งั้นไปไกลๆซะ
โอ้ยโอ้ยมีพลังขนาดนี้ทำไมไม่ยึดครองโลกไปเลย
แหม ไม่รู้จุดอ่อนเลยมั้ง จุดอ่อนน่ะ มันก็มี แถมมีน้อย แล้วก็มากไปตามระดับ
ไหนไหนไหนล่ะให้ฟังหน่อย
น้อยน้อยน้อยแน่น้อยแน่ อย่าคิดตุกติกนะ เดี๋ยวบอกให้ เดี๋ยวบอกให้ อย่าคิดตุกติกนะ ต่อยนะ
จ้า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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาหมัดมาทำไมตรงนี้
เตรียมต่อยไง เผื่อทำอะไรแผลกๆแผลงๆ
ข้าไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นเลยหรือ
ขนาดนั้นเลยแหละ
ไหนบอกมาสิจุดอ่อนมีอะไรบ้าง
แพ้การควบคุม เพราะว่าสมองมันใหญ่ แล้วถ้าเกิดใช้ร่าง ultimate ก็จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือ ป้องกันทุกเวทมนต์และทุก skill ที่เข้ามา เพราะตัวใหญ่หนังเลยเหนียว แข็งแกร่ง แต่
แต่อะไร
จะแพ้พวกควบคุมวิญญาณ
อ้าว เหรอ
ฮันแน่ อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ทันนะ